สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับช่องเกษตรอินทรีย์ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ วันนี้พามาดูการแช่ข้าวด้วย4Treeกันจ้า ไปดูกันเลย ข้าวมาจากกระสอบละประมาณ3ถังมา ถึง3ถังไหมกระสอบหนึ่ง2ถัง3ถัง2ถังกว่า อันนี้เราแช่ไปก่อนแล้วเราเอาข้าวลีบออก เรามาผสมสารเพิ่มประสิทธิภาพกันค่ะ ดูนะคะ ทำตามขั้นตอนเลย ขวดค่ะ ขวดน้ำเปล่านะคะ ใส่น้ำสะอาดค่ะ ใส่เท่าไหร่ก็ได้เนาะ เกือบเต็มขวดก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะ 1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตร 1 ไร่ค่ะ แต่ต้องผสมแยกกับ สารเคมีนะคะ สารเคมีผสมไปก่อนนะคะ ก่อนฉีดแล้วก็ค่อย นำตัวเนี้ยลงไปผสมที่หลังค่ะ1ช้อนต่อน้ำ20 ไร่นะคะ เราใส่ไปเลย ช้อนมูลปาดเรียบจ้ะ ไม่ต้องบวกเพิ่มนะ
จะไปเสียหนูมาเลย ก็จะตัดหัว พี่บางอะไรเนี่ยหนูบ้าง
จะหมดแล้วเสียดาย
นี่ว่าเด็กหนู
โยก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 
ให้มันตอบนะ ไหลไปเลยไหลไปเลยฟ้าหนูอยากพี่มาให้หนูเก็บไว้ทีก่อน แล้วพี่บาไม่แบ่งน้อง เดี๋ยวก่อนให้หนูเด็กนาทีก่อน เก็บไว้ทีได้ยังอ่ะยังไม่ได้เลย หนูรออยู่นะ
ติดตรงไหนก็เสียดายแล้วก็เอาออกให้หมด
พี่บาเก็บไว้ทีแล้วนะยังไม่ได้เก็บ
เขย่าเขย่าไว้ ง่ายมาก เขย่าค่ะ เดี๋ยวก็ไปผสมน้ำอีก200 ลิตร เราสรุปนะคะก็คือแช่ข้าว น้ำ ถังใหญ่นะคะ น้ำถังใหญ่เลย แล้วก็ ใส่ข้าวลงไปก่อน แล้วก็ตักข้าวลีบออก ตัวนี้ก็ผสมไว้แล้วก็เอาไปเทใส่ ค่ะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ติดไปกับข้าวลีบนะคะ บางที่ถ้ามั่นใจว่าไม่มีข้าวลีบก็คือสามารถที่จะใส่ก่อนเทข้าวได้เลย แต่ตอนนี้ เราไม่มั่นใจว่าจะมีข้าวลีบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็เลยใส่ไปตอนหลังนะคะ จะได้ไม่สิ้นเปลือง อันนี้เป็นข้าวลีบนะคะ เราหมักท้องนาด้วยการอะมิโนบาวไปแล้ว แต่เราก็ต้องดูนี่เวลาแช่ข้าวเราตักข้าวลีบออก ตักออกไปเลย เม็ดที่ลอย ข้าวที่มีเมล็ดเต็มก็จะจมไป จมอยู่แล้ว ลีบก็จะลอยเราตักทิ้งออกให้หมดเลย นี่ค่ะ ตักทิ้ง ใส่ตัวนี้ลงไป สารเพิ่มประสิทธิภาพ 10 ช้อน ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย เราแช่ไว้1คืนอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่งอก ถามว่าข้าวหน้านี้งอกดีไหมงอกดีอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะมั่นใจได้ยังไงว่างอกทั้งหมด เพราะว่า พันธุ์ข้าวอาจจะมาจากที่ซ้ำๆกัน มามีสิ่งเจือปน อันนี้เราก็ช่วยเสริมประสิทธิภาพไป ค่ะ เมื่อเราใส่สารเพิ่มประสิทธิภาพลงไปแล้วนะคะ เราทิ้งไว้1คืนค่ะ ปกติอ่ะถ้าเราไม่ใส่สารก็ทิ้งไว้1คืนอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราขึ้นน้ำข้าว การขึ้นน้ำข้าวคือการเอา ใส่กระสอบนะคะ แล้วก็ผึ่งไว้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันเลยนะคะ เรามาผสมสารเพิ่มประสิทธิภาพกันค่ะ ดูนะคะ ทำตามขั้นตอนเลย ขวดค่ะ ขวดน้ำเปล่านะคะ ใส่น้ำสะอาดค่ะ
ผัดกัน
ใส่เท่าไหร่ก็ได้เนาะ เกือบเต็มขวดก็ได้ค่ะ
นับ 1 2 3 4แล้วก็คนจับ
อันนี้นะคะ 1 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร 1 ไร่ค่ะ แต่ต้องผสมแยกกับ สาร
พี่บ้าแบ่ง
เคมีนะคะ สารเคมีผสมไปก่อนนะคะ ก่อนฉีดแล้วก็ค่อย
แล้วนับ 1 ถึง10แล้วก็แบ่ง
นำตัวเนี้ยลงไปผสมที่หลังค่ะ
เดี๋ยวก็มา น้ำมันยังน้อย
1ช้อนต่อน้ำ 20 ไร่นะคะ เราใส่ไปเลย ช้อนมูลปาดเรียบจ้ะ ไม่ต้องบวกเพิ่มนะ
พี่วายาจับมันเปียกหนูมาเลย
ก็จะตักหัว
พี่แบงค์มานี่ให้หนูมั่ง
เอาพี่บาให้ พี่บัว พักน้ำก็น้ำเปียก
มาลองดูหน่อย
ผัดกัน
นี่ก็ไหลไปแล้ว
นั่นแหละผัดกันให้มันไหล
ซองหนึ่งมี40ช้อนนะคะ
ผัดกัน เดี๋ยวย่าไปดูโน่น
นี่นะคะเป็นการขึ้นน้ำข้าวค่ะ คือว่า ตักข้าวใส่กระสอบนะคะ ข้าวที่แช่ไปแล้ว1คืนใส่กระสอบวาง ทิ้งไว้ค่ะ เพื่อรอการหว่านนะคะ จะวางไว้สัก1คืน2คืนก็ได้ค่ะ